สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงการขายของที่ราคาสูงๆหน่อยเนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงอะไรก่อนครับ
ก็คงเป็น ROI เนาะ
ใช่ค่ะ Return on Investment หรือว่าผลตอบแทนจากการลงทุน แบบว่าจ่ายเท่านี้แล้วอนาคตจะได้อะไรกลับมาบ้าง เป็นเงินเป็นเวลาหรืออะไรก็ว่าไป
ครับผม แต่ว่าเนื้อหาที่เราไปเจอมาวันเนี้ยมันเสนอมูลที่ต่างออกไปเลยนะ
ค่ะ น่าสนใจมาก โดยเฉพาะกับการขายของแพงๆ หรือที่เรียกว่า high ticket นี่แหละครับ
ค่ะ
เขาเสนออะไรที่ต่างออกไปครับ
คือจุดสำคัญเลยนะคะ แหล่งข้อมูลนี้บอกว่า แทนที่จะเป็นเน้นเรื่อง ROI หรือสิ่งที่ลูกค้าอาจจะได้รับ ให้เราเปลี่ยนมาเน้นที่ COI ค่ะ
COI Cost of Inaction
ใช่ค่ะ Cost of Inaction หรือแปลตรงๆก็คือ ต้นทุนของการไม่ลงมือทำ
อ๋อ ต้นทุนของการไม่ลงมือทำ ฟังดูเหมือนเป็นอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วเนื้อหาเขาอธิบายว่ายังไงครับไอ้ COI เนี่ย
คือเขาอธิบายว่ามันคือการชี้ให้คนที่อาจจะเป็นลูกค้าเราเห็นนะคะ ว่าถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยปัญหาไว้แบบนั้น หรือว่ายังไม่ตัดสินใจซื้อไม่ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ เขาจะต้องเสียอะไรไปบ้าง หรือมีต้นทุนอะไรที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ อยู่แล้วตอนนี้
อ๋อ คือแทนที่จะบอกว่าซื้อแล้วจะได้อะไร ก็ไปบอกว่าถ้าไม่ซื้อเนี่ยกำลังเสียอะไรอยู่
ถูกต้องค่ะ มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราขายโปรแกรมสุขภาพเนี่ย COI ก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่มันแย่ลงเรื่อยๆ ค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคต หรือคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีถ้าไม่เริ่มดูแลตัวเองวันนี้
ครับ หรือถ้าเป็นพวกบริการให้คำปรึกษาธุรกิจล่ะครับ
อันนั้น COI ก็อาจจะหมายถึงส่วนแบ่งตลาดที่เสียไปเรื่อยๆนะคะ หรือโอกาสทางธุรกิจดีๆ ที่มันผ่านไป หรือแบบความเสียหายเล็กๆ น้อยๆ ที่มันสะสมไปเรื่อยๆ จนอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ล้มละลายได้ถ้าไม่รีบแก้
โห ฟังดูแล้วมันไปเน้นที่ความเจ็บปวดหรือต้นทุนปัจจุบันเลยนะครับ ไม่ใช่อนาคต
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมล่ะครับทำไมแนวคิดนี้ถึงถูกมองว่าน่าจะ work กว่า ROI โดยเฉพาะกับของแพง
ในเนื้อหาเขาให้เหตุผลเชิงจิตวิทยาไว้น่าสนใจนะคะ คือเขาบอกว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยมักจะกลัวการสูญเสียหรือ loss aversion มากกว่าอยากได้กำไร
ๆอ๋อ จริงด้วยครับ คนเรากลัวเสียมากกว่าอยากได้
ใช่ค่ะ การพูดถึง COI เนี่ยมันเหมือนไปกระตุ้นตรงจุดนี้พอดีทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเร่งด่วนว่าเออปัญหานี้มันต้องรีบจัดการนะ มันมีต้นทุนเกิดขึ้นทุกวัน ซึ่งมันอาจจะ กระตุ้นได้ดีกว่าการไปพูดถึงผลตอบแทนสวยหรูในอนาคต ที่มันยังแบบว่ายังมาไม่ถึงอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเทียบระหว่าง ถ้าไม่ซ่อมหลังคาที่รั่วตอนนี้ COI เดี๋ยวฝนตกหนักๆ ค่าซ่อมบานปลายแน่ ๆ กับการบอกว่าถ้าซ่อมหลังคาแล้วบ้านจะสวยขึ้นนะ ROI
ใช่ใช่แบบแรกมันรู้สึกจี้ใจกว่า ต้องรีบทำกว่าเนาะ
ครับผม แล้วเขามีการเปรียบเทียบ ROI กับ COI ให้เห็นภาพชัด ๆ อีกไหมครับ
มีค่ะ เขาเปรียบเทียบได้ดีเลยนะคะ ROI เนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคต เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น คือมันมีความเป็นไปได้หรือ probable เหมือนเรามองไปที่จุดหมายปลายทางที่เราอยากจะไปให้ถึง
อืม ครับ
แต่ในขณะที่ COI เนี่ยมันคือเรื่องของปัจจุบันค่ะ เป็นสิ่งที่ลูกค้ากำลังเผชิญหน้าอยู่ จริง ๆ ตอนนี้เลย และมันปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะ คือ undeniable เหมือนเราส่องกระจกให้เขาเห็นว่า ตอนนี้คุณยืนอยู่ตรงไหน เจ็บปวดกับอะไรอยู่ แล้วกำลังเสียอะไรไปทุกวัน
โอ้โห พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพเลยครับ แสดงว่ากลยุทธ์ที่เขาแนะนำสำหรับการขายของแพงๆ ก็คือให้เริ่มคุยจาก COI ก่อนทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความจำเป็น ความเร่งด่วน
ใช่ค่ะ ให้เห็นปัญหากับต้นทุนปัจจุบันก่อน
แล้วค่อยตามด้วย ROI หรือภาพอนาคตที่ดีขึ้น ถ้าตัดสินใจซื้อแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ เพราะเขามองว่าไอ้เรื่องราคาแพงเนี่ย มันจะเป็นประเด็นก็ต่อเมื่อลูกค้ารู้สึกว่าคุณค่าที่ได้มันไม่คุ้ม
อ่าฮะ
การเริ่มด้วย COI มันเหมือนเป็นการตอกย้ำคุณค่าของการแก้ปัญหานั้นๆไงคะ เพราะมันไปเชื่อมกับความเจ็บปวด หรือต้นทุนที่เขาสัมผัสได้จริง ๆ ในปัจจุบัน มันเลยทำให้การจ่ายเงินซื้อเนี่ยดูสมเหตุสมผลมากขึ้น ไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่ออนาคตลอยๆ
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเวลาเราจะสื่อสาร COI เนี่ยทำยังไงไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรากำลังแบบว่าเอาความกลัวมาขู่มาบีบให้ซื้อ
อันนี้สำคัญมากค่ะ การสื่อสาร COI ต้องทำด้วยความเข้าใจนะคะ ต้องเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่การขู่เข็น แต่เป็นการชี้ให้เห็นผลกระทบจริง ๆ อย่างตรงไปตรงมา เพื่อช่วยให้เขาเห็นภาพรวม แล้วก็ตัดสินใจโดยมีข้อมูลครบถ้วนที่สุด มันคือการแสดงให้เห็นว่า เออ เราเข้าใจปัญหานะ แล้วเราอยากช่วยหาทางออกที่มันคุ้มค่าจริง ๆ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เป็นมุมมองที่พลิกความคิดเหมือนกันนะ สรุปก็คือเปลี่ยนจุดโฟกัสจากสิ่งที่อาจจะได้ในอนาคตมาเป็นต้นทุนที่กำลังเสียไปในปัจจุบัน
ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจบกันไป มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ ลองคิดดูว่าไอแนวคิดเรื่องต้นทุนของการไม่ลงมือทำหรือ COI เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้เพื่อทำความเข้าใจหรือช่วยในการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ไหม นอกเหนือไปจากแค่เรื่องซื้อซื้อขายขายนะครับ จะเอาไปใช้กับเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วใช้อย่างไร